กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยผมยูยูผมอ่ะ Rider Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ แล้วนี้อยู่กับแบบ Shockwave Racing เองครับเอาล่ะ แบบนี้ก็เป็น map วิ่งที่ฮิตกันใน TikTok ครับ ซึ่งว่า ก็คือผมเห็นช่องหนึ่งใน TikTok อ่ะ เขาบอกว่า เล่นไปร้องเพลงไปอ่ะ เขาอยากรู้อ่ะถ้าลงใน YouTube จะได้ยอดวิวเท่าไหร่ และฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกันด้วยครับผม และเดี๋ยวเรา มาดูกันเลยครับว่าผมจะสามารถร้องเพลงไป และเล่นเกมใหม่ได้หรือไม่ มาดูกันเลยเอาล่ะเพลงแรกที่ผมจะร้องคือ แบบบ่อยก่อน คนตรงนี้ ก็คือผมขอร้องให้ท่องฮุกได้ไหม อ่ะคือ ปลายครั้งแรกของ Shockwave ของ YouTube เนี่ย ผมเคยเล่นแล้วนะ แค่เห็นเธอตรงนี้ ตรงยังเบะ แต่จังบ่อย อยู่ที่ไหน เด็กบ่อยกันคนยังเบด บอย เบดบอยเอา ติดอีกติดอีก ชีวิตมันก็เป็นขัดเนี่ย เอาละตอนนี้ลำดับของผมขึ้นมาแล้วครับ คุณสามารถดูได้ตรงทางด้านขวาได้เลยนะครับ ดังๆ bad boy bad boy บอยยับบอยยับ5 4 3 2 1ต้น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 5 4 3 2 1ตุ๊ดดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ มหาใจฟอร์ดเดลกูเตเอาละ ไปตัดฟอร์ดแล้วเนี่ยครับวัดที่แล้วเนี่ยโอเค เอาเพลงอะไรต่อดีนะ ขอคิดก่อนนะครับ ก็คือผมว่าเอาเพลงอังกฤษดีกว่า อังกฤษแต่ว่า อยู่ในโหมดอินเดียโอเค ไอทอมไม่ไรทอมปเย เรามีไรอยู่ตู้เรามีไรอยู่ตู้ ลอยมีไรอยู่ทูเราเถามีไรอยู่ทูถอยมีทู เรามีไรอยู่ทูรัดมีไรไรอยู่ทู ทู เรามีอะไรอยู่ทูเรามีอะไรเอ้ยเดี๋ยว ตามตรงหนึ่งดูดัน เอาล่ะหรือว่าคนเขาจะวิ่งเหรอผมฟันเรนเดอร์ดีกว่า เอาล่ะ ขอคิดก่อน แม้เพลงนี้ทำไมได้ฟังทุกคำที่เธอไม่ได้กล่าวไว้ ที่เธอไม่เคยบอกฉัน ว่าเธอไม่ร้องไห้ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ก็เลือกเอาไว้ว่า โอเคผมว่าผมกดน้ำหน่อย วู้ I am father I am father I am Fast and Furious Fast and Furious guy วู้ วู้ เอ๊ะ ขึ้นที่ แล้วเห็นไหมครับว่าใครมันให้เอาต้นไม้มาวางเกะกะตรงนั้นเอาละ ไปเลย ทนาย before เย่เย่ เด็ดทนาย before เย่เย่เย่ I want to dead them ทนาย before โอ้ เย่ชนะแล้วชนะแล้วเย่ โอ้ ชนะสักทีวันนี้ เอาละเอานี่กว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และก็เป็นกำลังใจที่ผมทำให้ผมชนะด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่กด หยิบนิ้วของคุณไปกดเลยครับ เอาละ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยครับ เอาครับ คือ เรื่องของผมเล่นอยู่ครับ ผมพูด ก็คือผมขอพูดอะไรหน่อยครับ อ๋อ ก็คือสำหรับใคร ที่แบบว่า สำหรับใครที่มีแอป TikTok อยู่นะครับ ฝากไปกด subscribe ช่องอับ Rider Gamer ตัวจริงหน่อยครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคลิป YouTube ผมไม่ได้ลง ก็ไปดู TikTok ได้นะครับ ผมลงไม่อยู่ต่างประเทศเลย ไม่ก็ YouTube แล้วก็ YouTube ก็อัพแต่วันอาทิตย์นะครับ คลิป YouTube อัพแต่วันอาทิตย์นะครับ แต่วันอาทิตย์ก็อาจจะลงคลิป หนึ่งบ้างคลิปสองคลิปบ้างช่างมัน I don't care เรื่องนั้นครับ ตกเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยเอา เดี๋ยวผมขอกด M ไปดู shop ดีกว่าเรา มี โหด้วย ตื้อไปเลยครับ กินเฮลกาย ตุ่มต่อครับ ตุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ฮีโร่เทล อันคอมมอน เอาล่ะ ถ้าผมเงียบไปก็ช่างมัน ผมก็แค่อยากใช้สมาธิในการตุ่ม โอเคได้อะไรกินเฮลเหมือนเดิมตามครับตาม เอาล่ะไปกันเลยครับโอ้ได้ติ๊กแท็กเติมมาต่ออันดีกว่า ลืมไป ติ๊กแท็กเติมใช้เลย เอาละเพ เฮ้เกม ติ๊กแท็กเติม ผมรู้สึกว่าเล่นเกมเก่งขึ้นเลยอ่ะ พอใช้ติ๊กแท็กเทล เทลเทลเทล ใช้ติ๊กแท็กเทลครับ ภายใน1 2 3ดุดัน ก็เกรงใจใคร วอร์เรนเจอร์แฮมเตอร์เอ้ยไม่ใช่แรปเตอร์ เจเนเรชั่นเก่าเฮ้ย ผิด เจเนเรชั่นใหม่ นี่ผมใจยามาฮ่าเอ้ยผิดฟอร์ด โอเคไปเลยไปเลยไปเลยวู้ เอาล่ะน้ำที่อยู่ข้างล่างก็ น้ำที่อยู่ข้างล่างคงไม่ใช่หรอวะ แต่คงเป็นแยมต้มนั่นแหละ แยมต้มหยิบไว้ทาขนมปังครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องวู้ ดาว in Ohio Bad on Ohio ลาวามันคือโอไฮโอ คือนายก็รู้ว่าที่นี่คือโอไฮโอเนอะเพื่อน เอาล่ะ เอาล่ะเจ้าหนูใส่หมวก คือนายก็รู้ใช่ไหมว่าที่นี่โอไฮโอ ใช่ที่นี่โอไฮโอ ที่นี่คือโอไฮโอ ที่ก็คือที่ที่มาแข่งโดยมีลาวาเป็นการตัดสิน เฮ้เบคอน ว่า นายรู้ใช่ไหมว่าที่นี่โอไฮโออ่ะ ใช่ เพราะว่ามันมีเลเซอร์ด้วย เออ ใช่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  ใครๆก็รู้ว่าที่นี่โอไฮโอ Shockwave in Ohio เฮ้เบคอน อะไรอีก เอาเดี๋ยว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 ฮะ นี่นายไปวาร์ปที่ไหนวาร์ป I don't wanna what the feel when I need another day. Okay. I don't wanna what the feel when I need another day. Okay. I don't wanna what the feel when I need another day. Okay. I don't wanna what the feel when I be with the game. Okay. I wanna what the feel. เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ กดตับกดตับใครเอ้ยเดี๋ยวนะผิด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  กดตับ กดไลค์ กดแชร์ คุณช่วยหยิบสามนิ้วหรือหนึ่งสองนิ้วก็ได้นะ ฝากกดสามปุ่มนี้หน่อยครับ เพื่อเพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใช่ในการทำคลิปต่อไปต้อง คือ ขอย้ำเนี่ยครับ ขอย้ำขอย้ำหยิบ3นิ้วหรือ2นิ้ว1นิ้วก็ได้ ให้กดปุ่มจำใครไลค์ไอแชร์ใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ไปกดเลย ใช่ครับ คนนี้บอกใช่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่เกิดกดนะครับ โอ้ย โอเคลาก่อนครับ บ๊ายบาย